ไว้เสื้อขาด เป็นแฟชั่น เสื้อมดแทะ ฮิตนะ ใช่เขามดแทะ
แพ้เป็นลังเลยมั้งเนี่ย
แม่เขาเรียกแมงสาบกัดขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่มุกกี้นะครับคันจมูกจังเลยอะ มานะคาเฟ่สั่งน้ำเย็นๆกินสักนิดนึงเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปในกลุ่มนะเกิม สวัสดีครับพี่เลอาสวัสดีครับโอ้ยคันจมูกอะ คืออะไร นะ เรียนจบแล้วเก่งมากขอบคุณครับนี่
ขออนุญาตค่ะ
แม่เสื้อที่แม่ให้ตั้งแต่วันเกิดยังไม่ใส่เลยจ้ะแม่บางทีหนูใส่แล้วอาจจะไม่ถ่ายรูปลงก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันมีหลายตัวอย่างน้อยอกน้อยใจไปเลยนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะฝากแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์ ขอจอขอใจ นะ ทำไมใส่เสื้อขาดแล้วมดแม่เป็นแฟชั่นแม่จ๋า ทานข้าวยังคะเรียบร้อยจ้า สวัสดีครับ เสื้อเปื่อยแล้วลูกแม่เดี๋ยวเพิ่งซื้อมาใหม่ แม่จ๋า คือ ชีวิตนี้เป็นคนที่แบบ กินอะไรได้มากไวมากขอบคุณครับ กินอะไรได้ไวมากหมายถึงว่า คือคนอื่นอะนะเวลาไปซื้อน้ำกินก็จะแบบนี้ แล้วก็พักไปนานๆใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผมกินนะ แบบปืดปืดปืดแป๊บแป๊บหมดอะ คือเป็นคนอย่างนี้จริง ทีนี้ก็ถูกถามว่า กินอย่างนี้มันมันได้รสชาติเหรอมันคือมันคือกินเล็กๆแล้วมันไม่สะใจไง เสื้อไซส์อะไร อยากให้อันลงมาเบตงยะลาบ้างรอคุณแม่จ้างอยู่นะครับ
อืม
ฝากด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แชร์ไปในกลุ่ม ทุกคนแล้วเปลี่ยนเรื่องคุยกันเราไม่ต้องคุยเรื่องเสื้อขาดแล้ว คุยกันแต่เรื่องเสื้อขาดเนี่ย หน้าเหมือนพี่ไลอันมากอะหนู ไอ้เขาพี่ก็เขียนอยู่ข้างบนลูก อย่าอำอย่างนี้เต้ ร้องเพลงเกียรติห้องเบอร์ห้าให้ฟังหน่อย พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี เกิดปีสองพันห้าเหรอ สองพันห้า สองพันห้าอยู่ไหนยี่สิบ จ้ะอายุยี่สิบจ้ะ ใกล้ๆกัน ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีสวัสดีครับ เก่ามากนะเพลงผู้ใหญ่ลี เดี๋ยวนี้นะบอกให้เป็นคนที่ติดโซดามาก คืออะไรก็ตามแต่ทุกวันนี้ต้องกินโซดาอย่างน้อยหนึ่งสองกระป๋อง น้ำที่เป็นโซดา แต่ไม่เอาแบบที่มีน้ำตาลนะต้องไม่มีน้ำตาลแต่เป็นเป็นโซดาที่แบบซ่าๆกินแล้วแบบอืมอย่างเงี้ยที่คออ่ะ จริง เป็นอย่างนี้จริงติดเลยอ่ะ มันจะกัดกระเพาะไหมปล่อยมันกัดไป ถามไปกันปล่อยมันกัดไป เดี๋ยวมันเบื่อมันก็เลิกกัด วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก เอาฝากแชร์หน่อยเร็ว เดี๋ยวแม่ถูกรางวัลใหญ่จะจ้างไปร้องคู่กับแอมชนทิชาบ้างจัดไปแม่จ๋า อุ้ยขอบคุณน้องหมาดีแก้มด้วยของฮุกกี้นะครับขอบคุณครับน่ารักอ่ะโอ้โหเรียกฟิลเตอร์กระจายเลย เสื้อขาดหรือเปล่าอุ้ยขอบคุณมังกรนะครับอยากเป็นลิงนะฮะโอ้โห ขอบคุณมังกรนะฮะ เสื้อขาดน้องอันเนี่ยทุกคนยังคงคุยเรื่องเสื้อขาดอยู่นะฮะ เอาฝากแชร์ด้วยเร็ว ฝากแชร์หน่อยนะจ๊ะ คุณพี่อยากเป็นลิงนะฮะ ขอให้เป็นลิงดั่งสมใจปรารถนานะครับส่งของขวัญขนาดนี้นะฮะ เพลงใหม่ปล่อยไหมครับนี่ยังไม่มีอ่ะยังไม่มีเพลงใหม่ <laughs> ไม่มีข่าวเพลงใหม่นะฮะ โอ้โหร้อยกระดอกแล้วครับโอ้โหจัดเป็นช่อใหญ่ไปเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณพิมพ์ด้วยขอบคุณนะครับโอ้ยอยากเป็นลิงนะครับไม่รู้พี่อัดอั้นตันใจมาจากไหนนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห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  มันมือหรือเปล่ามันมือหรือเปล่ามันมือหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ให้ขนาดนี้ปลูกสวนได้แล้วนะฮะ โอ้โหสามร้อยไหมล่ะสามร้อยดอกเลยไหมเลยไหม เลยไหมเลยไหมเลยไหมล่ะสามร้อยสิบดอกแล้วโอ้โห กุหลาบได้เด้อ ขอบคุณครับพี่อยากไปลิงนะ สายเปย์ครับโอ้โหจะเปย์ให้ยับจะเปย์ให้ยับ อ่า อ่าหมดที่สามร้อยหกสิบแปดดอกแล้วเริ่มต้นใหม่กันที่ <laughs> เหมือนคนที่เขาอัดอั้นตันใจในการส่งของขวัญนะฮะ ขอบคุณหมวกด้วยนะครับโอ้โหส่งแบบตะพี่ตะบันส่งมา คือเป็นคนที่ชอบกินน้ำ ผึ้งมะนาวโซดามาก ทีนี้ เราก็จะตะเวนกินแทบทุกร้าน ชีวิตนี้มีแค่ร้านเดียวเท่านั้นที่ถูกใจและไม่บอกด้วยจะอิบไว้ไม่บอก เป็นร้านเดียวในชีวิตที่อร่อยทำไมเสื้อขาดครับเนี่ยพอดีผมไปฟัดกระเสือมาฮะ อ่าเดี๋ยวหนูไปยืมตังค์เพื่อนมาเปย์ให้ใหม่นะครับพี่นายอัน <laughs> โอ๊ยอีดีมากเลยครับยืมเสร็จแล้วแบบให้พี่ยืมด้วยนะ เอาคุณใจส้มนะฮะ สวัสดีครับพี่กาด อุ้ยเรียกพี่กาดด้วยอ่ะ บอกหน่อยเถอะไม่บอกเคล็ดลับเสียงนุ่มใสตลอดเวลานี่เองไม่จริงครับ คือหนูไม่ได้เสียงดีทุกวัน เอางี้ อยากเต้นให้พี่อีกไว้มีโอกาสได้เจอกันแน่นอน ทำไงให้เสื้อขาดคะ เอาไปซักบ่อยๆเถอะค่ะจริงปะเนี่ยพี่กาดผอมลงเยอะมากใครว่าเรียกพี่กาดด้วย ใครเนี่ย น้ำหอมหอมเลยคนบอก พูดไปเถอะเนาะ ไม่นี่เรา ถ้าเกิดเขาได้ยินแล้วก็เออเขาก็มาจ้างเราเองอะ เคยดูที่พาราไดซ์ศรีนครินทร์หล่อเปลี่ยนไปมากค่ะ ถือว่าดีขึ้นเนาะไปทางให้ดีขึ้นแล้วกันเนาะ ป้าแอบเป็น เอฟ ซี อยู่นาอ๋ออยู่นาเลยเหรอครับอ๋อ
อยู่นะอยู่นะ
อยู่นา เขาบอก เอฟ ซี อยู่นา คายพ่อยอดรัก
เอ็มซีอยู่นะ
ออก เลยนะอันลองเพาะเกิน ขอบคุณครับจริงๆแล้วเราไม่ได้เหมือนเขาเหมือนท่านหรอกเพราะว่าโอ้โหเขาเป็นแบบระดับบรมครูอะเราจะไปเทียบชั้นอะไรเขาคือเราเป็นแค่เศษเสี้ยวที่ได้เขามาแค่นั้นคือไม่เหมือนหรอกแต่ว่าชอบฟังไงเทคนิคอะเหมือนข้างหลังคืออะไรคะก็คือเป็นใบไม้ไงเป็นต้นไม้ใบไม้ใบหญ้า เอาห้าร้อยแล้วมาไงเนี่ยทุกคนสวัสดีครับ หิวข้าวเจ๊ คิดถึงเจ๊อะ พี่ได้เป็นนักร้องหรือเปล่าคะเป็นเป็นอยู่จ้ะตอนนี้เป็นอยู่เดี๋ยวกินยาก็หายแล้วหนูเต้นไป เต้นไปหอมเอาได้กินน้ำหอมเมาน้ำหอมไหมเมาน้ำหอม ไม่ได้ฉีดอะอาบเรียกอาบ เจออันล่าสุดนานมากที่ฟิวเจอร์ โอ้ยเจอเมื่อไหร่เนาะ ทรงผมอะไรคะ ไม่รู้เขาทำอะไรให้ก็บอกเขาไปยังเขาทำให้ก็ปล่อยเขาทำไป ใครเข้ามาฝากติดตามฝากกดใจให้ด้วยนะฮะนะพี่ได้ไปร้องหน้าอำเภอ หรือเปล่าคะหน้าคุ้นๆที่ไหนอะอำเภอที่ไหนเราเคยหลายที่เนาะ
หลายอำเภอ
เราไปหลายอำเภอแล้วว่าบอกหน่อยสิ ร้องเพลงเก่งจังขอบคุณนะฮะใจง่าย ใครใจง่าย ขอบคุณนะฝนตกไหมครับไม่ตกครับเขาเปิดน้ำน้ำตก เขาเปิดน้ำตกเขาเปิดน้ำตกฝนไม่ตก ตลาดไทยก็ไม่ตกค่ะดีเลยครับฝากซื้อของด้วยนะสงสัย ใครน้องเคยเห็นหน้า ครับคลายครับคลา เขาหน้า ผิดไป คือเป็นรู้ปะ เป็นคนงี้นะเป็นคนที่ถ้าสมมุติว่า ไปขอซ่อมเขาใหม่เลย ถ้าสมมุติว่า มีคนมันอยู่ต่อหน้านะแล้วบอกว่า ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ จะไม่ร้อง จะรู้สึกว่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง ถ้าอยากร้องเดี๋ยวร้องเอง จริงๆเป็นจริงๆ แต่ในไลฟ์สดอะไรเงี้ยสบายแต่ว่ามีคนมาอยู่ต่อหน้าร้องโอ้ยไม่ค่อยสบายใจเลย เมื่อกี้ใส่สูทตัวนี้เสื้อขาดใช่ร้อนเนาะ พี่ปางมันร้อนอะไรอันหลอดเสียงดีมาก มีคนเดียวในชีวิตที่พูดอย่างนี้พี่จ๋าพี่เป็นคนแรกในชีวิตหนูที่พูดคำว่าหลอดเสียงนะพี่นะ ยิ่งโตยิ่งหล่ออันครับเสื้อขาดผมรู้แล้วครับ ผมฟัดกับเสือมา
น้ำใส่เผือก
อยู่ไหน จดหมาย ไปคุยบ้างนะ หากมีเวลา แวะหาเยี่ยม เยือน สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ จะคอยต้อนรับ วันที่อะไรตอนนี้หนูรอเหมือนพระเอกหนังเลยอุ้ยขอบคุณมากครับ อยากเอาเพลงเหงามาฟังหน่อยเอ่อโอ้ลืมมาแม่เมื่อไรจะมีใครแอปอะไรนี่ TikTok ไงคะเล่น TikTok อยู่ ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัด ขอยิ้มหวานหนึ่งรูปค่ะจะเอาไปขึ้นกรอบขึ้นหิ้ง ให้แม่ค่ะ พอไหม
ในเพจรูปสวยกว่านะ
คุณพี่อยากเป็นลิงเขาเปย์มาเยอะไงแล้วก็จัดให้เขาหน่อย
อ๋ออยากเป็น
ขอบคุณน้องหมึกกับพี่นุ้ยด้วยฮะ บางคนนะชอบบอกว่าเอ้ย แล้วอันนั้น ยิง โน่นนี่นั่น แม่ สัมผัสกันหรือยังอ่ะ จริงๆแล้วไม่ยิงเลยนะ อยากฟังเพลงร้องสดเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทักเรื่องเสื้อขาดจริง เนี่ยเรื่องจริง ยิ่งโตเป็นหนุ่มยิ่งหล่อขึ้นมากขอบคุณครับหล่อกว่าในทีวี หนูน่ารักออกพี่อันมีงานที่สารคามด้วยตื่นเต้นมากอย่าลืมมาดูนะ หล่อขึ้นกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนธรรมดา แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้าง ไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทัน แม้เธอจะมองกันเช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลย อยากฟังอันร้องเพลงประกิต คืออะไรอะเพลงประกิตร้องอะไรอะ ขอบคุณพี่นุ้ยครับกับน้องก้อนเมฆนะฮะ ภาษาปากีส อ๋อ ภาษาอังกฤษยังไม่ขึ้นเครื่องอยู่ครับยังครับทีมสั้น แหมแค่นิดเดียวเองปะว่าปากีสกับอังกฤษอ่ะ
สรุปมันคืออังกฤษเหรอ
เออ อยากไปเป็นคลื่น แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ฝากกดติดตามด้วยนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวปีนี้มีคอนเสิร์ตเดี๋ยวใครมายังไงว่ากัน เรียนจบแถมรวยด้วยเลิศ ขอให้ร่ำให้รวยมากกว่านี้ขอให้มีเงินยังไม่รวยหรอครับนะความรวยของคนเรามันไม่เหมือนกัน เสียดายเคยเจอพี่แต่ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยไม่เป็นไรมีโอกาสเจอกันบ่อยๆแต่เดี๋ยวก็ได้ถ่ายรูปเพราะฟันกระต่ายเดี๋ยวก็เฉาะให้หรอก ไรอันมาเพชรเมื่อไหร่ เฮ้ยลิ้นติดฟัน หล่อน่ารัก คึกคักเวลาลงเล่น ต้องกุหลาบฟันนะครับกุหลาบดอกนี้กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพก็มาทันบอกคุ้มครอง กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ ไม่เคยเจอกับดิไหมคะเคยเจอบ่อยในกระจก เฮ้ยกดผิดกดอะไรอะไม่ใช่แล้วอะไรอะ นะ บ่มีไผฮักกะบ่เป็นหยัง จบจือ ตอนนี้คืออยากนอนมากจริง เรื่องจริงไม่ได้โกหก เขียนห้องเบอร์ห้าฟอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก นี้ความช้ำหนักน้องโบทานข้าว บายค่ะไว้ป่วนใหม่เจอกันจ้า จบแล้วสบายใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมใช่ครับคิดอยู่เรื่องต่อโท เดี๋ยวรับปริญญาเรียบร้อยสักปีสองปีเขาว่ากันเพราะว่า จะเรียนเสริมทักษะ เสียงคือ the best ครับ ขอบพระคุณนะฮะ วัสดีหนูไรอันขอบคุณครับคนไรหล่อยังเสียงเพราะอีก คนนี้ไงอุ้ย ไปแบบนั้นซะแล้ว หนึ่งสามยิ้มหน่อยครับ พอเอกไปเลย หล่อขึ้นมากขอบคุณครับ ขึ้นคอนลดหนักใช่ ต้องลดหนักอีก จบที่ไหนจบที่เราเบาที่สุด ตอนนี้หนูเรียนปอโท อยู่ปวดหัวมากเลยหนีไปพี่อั้น จริงไหมเอาดีๆ
เขาเรียนปอโทไงเขาเรียกเราพี่เหรอ
เออ ให้เกียรติเรา
อ๋อ
ต่อปโทลูกไม่เกินแก่ได้ได้ได้เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน ปโทต้องมีเวลาอย่าเพิ่งคิดใช่นะสิหนูคิดอยู่ว่าอีกสองสามปีอ่ะค่อยว่ากัน ต้องมีเวลากับเงินเพื่อรักษาสภาพ อ่าใช่เรียกอั้นเพราะไม่อยากแก่ฮ่าเห็นไหมให้เกียรติ อุ้ยจิงเหลน นี่นี่จิงเหลนนี่ อย่ามาหาเรานะ ออกไป
กินถั่วไหม
อย่าไปเรียกมัน ไลอันป้าฉันปลื้มเธอมากเลยจนเรียกว่าคลั่งเลย มาพิษโลกไปทุกครั้งถ่ายรูปอวดทุกทีเลยเอ้ยดีงาม จิ้งเหลนจิ้งเหลนไปแล้วไปแล้วอย่ามาใกล้ฉันนะ ไมค์ไม่ติด F นะจบแล้วปรับพร้อมไลอันเลยไมค์จะขิงหรือเปล่า ไมค์จะขิงใช่ไหมว่าไมค์ไม่ติด F อ่ะ ขอเป็น เอฟ ซี ใหม่ได้ไหมยินดีและปรีดามาก เรียนเชิญนะฮะมาอยู่เป็นครอบครัวด้วยกันนะฮะขอเพลงวันที่ฟ้าสีเทาเมื่อในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทาความเหงามันกินในใจ โลกใบเดิมมันกว้างเกินไปเมื่อไม่มีเธอ ก็ยังไม่รู้จะไปถึงไหนดี ชีวิตที่มันขาดเธอ มันหมดเรี่ยวแรงไม่มีแสงส่องใจ อายุสิบแปดเป็นแม่ยกพี่อันได้ไหม ก็แล้วแต่ <laughs> พูดเก่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ เพราะเราต้องพัฒนา พักผ่อนเดี๋ยวงานเข้ามาอีกแยะ อีกแยะไม่ได้ขิงนะไรอัน อ่านหนังสือไปด้วยดูชาดูพี่ชายไปด้วยดีมาก ถือว่าเก่งแยกประสาทได้ถูกต้องขอบคุณใจส้มขอบคุณมุกิดอกกุหลาบและเด้อไปแล้วหน้ากาดพี่กาดไปเจอกันใหม่ใกล้ๆค่ะขอบคุณครับ แล้วก็จะเหนื่อยบ้างเป็นธรรมดาเนอะ จ้ะ ชินแล้วแหละหนูว่าหนูว่าหนูชินแล้ว กับแบบเหนื่อยเพลียอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามีแบบ เขาเรียกว่ากำลังใจที่ดีเขาเรียกว่า มี เขาเรียกว่าอะไรแรง support ที่ดีเราก็หายเหนื่อย งานเชียงใหม่ ไม่มีเลยคุณแม่เราก็แม่จ้างไงครับเล่าวันนี้เจอ แจ๊สสันให้ฟังหน่อย พี่แจ็คสันแล้ววันนั้นน่ะคือจะไปงานที่ไหนวะ อ่างทอง
อ่าฮะ
จะไปงานอ่างทองทีนี้ไอโบทักมาบอกว่า เนี่ยมาแต่งหน้าห้าโมงแล้วทีนี้พี่แจ็คสันหวังอะเขาอยู่ห้าโมงพอดีทีนี้แต่งหน้าเสร็จอุ้ยคนมุงกันเต็มเลยก็เลยไปดูด้วยและคราวนี้ไม่เดียวไม่ดาวก็เลยเรียกเข้าไปหา นี่ก็เลยได้เป็นเขาเรียกว่าสิทธิพิเศษเลยเข้าไปได้จับมือพี่แจ็คสันหวังถ่ายรูปด้วย อ่า
หล่อมาก
ตัวจริงเขาก็ดูดีเลยอ่ะ ดูหล่อขาวสะอาดเลย
มาก
ผู้จัดการนี่ สติหลุดไปเลยอ่ะซึ่งปกติมันไม่มีอยู่แล้วไงสติอ่ะ สวัสดีจันนอนอิ่มยังกินอิ่มน่าจะง่ายกว่าฮะนอนอิ่มคงยากอ่ะ พี่มาจากห้องพี่ลิงนะ พี่มาจากห้องพี่ลิงนะคืออะไร อ๋อพี่ลิงเขาไลฟ์ก็เรียกว่าบนห้องพี่ลิง ทำไมเสื้อขาดพี่ตั้มเนี่ยมาถามอะไรซอกแซก นั่งนิ่งๆจะไม่ได้ครับเป็นคนสมาธิสั้น งงไหมน้องไม่งงแล้วครับนอนกี่ชั่วโมงสามชั่วโมงครับเป็นไข้เหรอคะตัวสั่นผมกระดิกเท้าครับ ผมเขย่าเท้านะฮะ
เป็นไข้เป็นไข้
เพราะผมเป็นสมาธิสั้น เป็นผู้นำแฟชั่นค่อนข้างจะ famous นี่ขอเป็นข้าวต้มมัดได้ไหมไม่ต้อง famous ก็ได้ อีตามตั้งแต่ไม่หมดนี่ไม้ทองคำสมัยที่หนึ่ง
ชอบ
เอ้ยไปหาเทปมาให้ดูหน่อยไม้ทองคำ อยากให้ร้องเพลงของพี่ดวงตาบ้างค่ะ ก็เนี่ยสงสัย ใครน้องเคยเห็นหน้า ครับคลายครับขอบคุณหมีน้อยนะครับจากพี่วิ ข้าคนหน้า ผิดไป พี่ขออนุญาตติดตามครับขอบคุณและยินดีมากๆฮะ เลยอันเป็นมาริซันจริงเหรอคะหรือเราเล่น มาริซันก็ไม่จริงหรอกแม่มาริซันคือก็ชอบแบบคืออยู่ไม่สุขเพราะงั้นเนอะอ่างนี้ด้วยก็เหย่าเท้าอยู่ไม่สุขคือเราไม่ต้องนิ่งสำรวมตลอดเวลา คุยไปนิ่งๆไปอะไรเงี้ย ไม้ทองคำตัวใหญ่มากค่ะไม่เคยไปไม้ทองคำ ยอมปีนต้นงิ้วต่อให้ปีนต้นงิ้วฉันก็คงต้องปีน และกับเธอคนนี้ต้องปีนต้องตาย จำไม่ได้แล้ว ทุกคน หนูมาจากไม้หมดนี่นะ ไม้ทองคำไม่ใช่นะ ไม้ทองคำน้ำพี่พันนะพันผู้แตกนะ เป็นฟิลเตอร์หน้านวลเลยแน่นอนแม่ พอ สวัสดีครับยินดีด้วยจบปกติแล้วขอบคุณนะฮะเสื้อขาดมีสไตล์ ทุกคนเอาเสื้อเสื้อออกไปที
ครับ
เดี๋ยวฉันจะใส่ขาดทั้งตัวเลย คุณยายเป็น เอฟ ซี พี่นะคะขอบคุณนะคะ โดยมาชิงทุนตอนนั้น จำไม่ได้อะหกไหม หกหก โอเคเดี๋ยวจะปิดไลฟ์ละ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี ที่คงอยู่คงกระพันด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ นะฮะเดี๋ยวยังไงมาไลฟ์ ให้ฟังกันบ่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนครับเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกของขวัญแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับวันนี้หนึ่งแสนใจดีงามพระรามสี่ นะฮะ